สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องทันจังนโม
สามล้าน
ปากแป้
แล้วแต่เขา
วันนั้นเขาบอกอยู่ว่าอาจารย์เดี๋ยวเอา
ยังเนี่ยก็เนี่ยรอลอตเตอรี่ไง
เก็บไว้ อ่านหนังสือ
ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เอาไปเลยสองแสนไอ้น้อง
โอ้โห จำมานะหลักฐานนะครับท่าน หลักฐานหลักฐาน
พยานนะพยาน
ผมสองแสนและกิ๊กอีกเท่าไหร่ครับ
โอ้กิ๊กนี่ กิ๊กนี่ต้องหลายตังค์
ลายหัวเลย
เออ
ตีเป็นลายหัวไปเลย
เอ้ย
เมียเมียหลวงให้ไปสองพัน
วิดีโอคอหาป้าแจ๋วด้วย
ขาดเสียง หัวเราะ
นอนข้างนอกเลย
เออมาบอกกันเธอไม่ว่าจะหัวเราะ
เลขอะไรอาจารย์
เลขเนี่ย
ซื้อกลับกับทันเลยอ่ะ
หนึ่งเก้าหกศูนย์
เออเขาบอกว่าเลขดังเลขเนี่ย
ไม่รู้
วันนั้นผมไปหาซื้อ
ไม่ไม่ เลขเนี่ยที่ดังเพราะมันอยู่ใน มันติดอยู่กับทีวี ทีวีเปิดเสียงดัง
อ๋อครับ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 เข้าใจครับ
ซื้อไปแล้วแล้ว ว่าเอาสั่งสองเจ็ดเลยพระอาจารย์ว่าเอาเจ็ดสอง
กลับก่อน
เราไปหาซื้อสองเจ็ด
เลขอะไร
เอาก็เลขที่ซื้อเนี่ยสองเจ็ด
สี่ใบ
สั่งแกไว้ฮะมันไม่แกบอกแกหาแล้วมันเขามันเลขดังไง ก็ดังอะไรดังตลอดเลยเลขนะ
พิมพ์ออกจ้อย ห้าหกหกห้ายังมานำเลยเด้อ
ว่าหกหาหาหก
แม่ค้าพูดเยอะๆดิพูด
กราบปลาที่กันดิ
เฮ้ย ใคร บอกภาษาเลย
ภาษาอะไรครับทันเลย
บ้านเขา
ภาษาลม
เออ
ลมมาเทศบูรณ์
อยู่เพชรบูรณ์อยู่แถวไหนครับ
อยู่บ้านปงว่า
อำเภอ
อำเภอเมือง
อ๋ออยู่เมืองอ๋อ
บ้านเกิดอยู่ฮั่นเด้
เอาเราก็มาอยู่พี่ในแฟน
มาได้แฟนอยู่พี่เด้
อืม
มาอยู่ของเขา
ก็นึกว่ามันเจ้าเป็นคนที่จะพูดว่าจะจุกคือเบาจังซี่
คนเพชรบูรณ์เขาจะพูดอย่างนั้นไหนพูดพูดพูด
เอาก็แกบอกแกอยู่หนองบัวแดงก็ยังบอก
ก็หนองบัวแดงมันใกล้ๆกับเพชรบูรณ์นั่นแหละ
หนองบัวแดงเขาพูดอย่างนี้เหรอ
เอาก็ฝั่งนะมันมีฝั่งใครฝั่งมันเด้อเนาะ
ไม่ใช่ฟังแกพูดตอนแรกก็นึกว่าทำไมพูดเหมือนไทยเลย
จังหวัดเลยก็มี มีใต้ก็มี มีลมก็มีอยู่
บ่อันหนองบัวแดงไหมเขาจะเบาจังไหนบอกพี่เจ้า
ว่าคือกันนี่แหละ
บ้านผมมันอยู่พิจิตรขนาดพิจิตรจังหวัดพิจิตรนะ
เลย
อีกฝั่งนึงพูดภาษาอีสาน
เออ
อีกฝั่งนึงแถวพิโลกก็จะพูดเนอๆแถวแถวเพชรบูรณ์นี่ก็จะพูดอีสานอีก
เหมือนกัน คอนสารเพชรบูรณ์เลยสำเนียงคล้ายกันหมดเลย
โอ้โหแล้วแม่ค้าหายใจออกแล้วสามชั้นเลยนั่นน่ะสามหรือสอง
สอง
เหรอ
ใส่ ใส่น้อยใส่น้อย
ผมผมผมก็อยู่พิจิตรไง
นี่
อยู่บัก
แถวนั้นเขาว่าปลาไหลด้วยมันบ่
แถวไหน
พิจิตรอ่ะ
มันก็เป็นจุดนะ
นั่นหรอ
มันอยู่แถวไอ้แถวนครสวรรค์เนี่ยปลามันจะเยอะ
เขาว่าปลาไหลด้วย
อืม อยู่แถวสุโขไอ้ติดติดสุโขทัยอ่ะ
เออ
มันก็จะเยอะแถวนั้นเป็นที่ลุ่มไงลานน้ำท่วมก็จะไปลมตรงนั้นไงปลาจะเยอะ แต่ผมอยู่ติดติดเพชรบูรณ์เนี่ยอยู่ติดเอแถวชนแดนเอเนี่ยหนองไผ่พวกหนองไผ่พวกนี้มา
น้องไผ่นาจะเลี้ยงไป
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่แถวแถวบางมุนาคอ่ะ
อืม
ผมอยู่บางมุนาค
รับงานร้านไหน
เออ แล้วเลขอะไรนะ
ก็สั่งสองเจ็ดมาแล้วไว้ให้
โอ้
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เออมันเป็นหวยชุดแกเอาหวยชุดให้
ชุดก็มีใบ
อาจารย์มาถึงบัดมาเอาเจ็ดสอง <laughs> อ้าวซื้อกลับกับทันเนี่ยนี่
อย่างหกห้าห้าหกยังมานำเลยน่ะ
อืมแม่ค้านี่แผงเคยถูกรางวัลใหญ่ไหมแผงเนี่ย
เอาเข้าที่หนึ่งนั่นขายให้อาจารย์พญาเลนะพิษตัวเดียวมาหกตัวเบิดเลย
เออ
ผิดเนี่ยอย่างแต่หลักร้อยน่ะ
อืม
เขาเป็นหนึ่งของเขาเป็นสองน่ะ
เนอะ
มาเบิดทุกตัวเลยชุดสามสิบล้านตั้งนะ ขายให้ผอโรงเรียนพญาเลนะ
เราเป็นเท่าในแม่เงิน
ชุดห้าใบเน้นน่ะสามสิบล้านเด้
อืม
สองใบนะ
เออไม่ส่งใบ
ยากว่าหาใบเดี๋ยวนี้คันแผงบ่ใหญ่คือสิบ่มีบ่พี่จ้ะ
แปด
ได้หลง
สองสองมีป่ะสองสอง
ซื้อ
สองสองเออเอาใบเนี่ย
เก้า
แปดสองสองมีป่ะ
เก้า
มีเก้า
มีไหมแปดสองสอง
เอาเก้าก็ยังว่าเก้า
เออ
มีมีเป็ดอ่ะ
เพราะเดือนหน้ามัน
เก้ากับเก้าโล
สี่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 สองสอง
เก้า
เดือนหน้ามันจะเบิ้ลแล้วไง
เบิ้ลอะไร
อายุไง
เก้า
อ่ะทำไมต้องเป็นแปดสองสอง
เอา
ก็นี่ก็เป็นเก้าของเขาเป็นเก้า
เอาเกิดวันที่แปดไง
โอ้ ดูบอกอะไรวะ
แปดห้าศูนย์สองสองแปดห้าสองสอง
ดูเอานี้ใช่ไหม
อะไรก็เอาไป
สองชุด
อืม
น้องสองสุดคนนี้
เนี่ยแม่ค้าอายุอย่างเดียวเอาโลด
สองสอง
สองชุดเลย
โอ้เลขท้ายเหมือนกันแต่เลขหน้า
ไม่น่าเหมือน
อืม
มาเอาสื่อให้เราซะฉันว่าอยากได้รางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่งอยู่กับแก๊ปแล้ว อันนี้เอารางวัลที่สอง
ไปครับไปครับไปครับ
ในในซอยนี้เขามีร้านอาหารใหม่นะ
ตรงไหนคะอาจารย์
ร้านตะยอดอะ
ร้านอะไรอะ
ร้านตะยอด
ร้านอะไรครับ
อ่านตามสั่ง
ขายยำขายอาหารตามสั่งขายอะไร
เอามัน
อืม
ไปเป็นหน้าร้านบอกไปอยู่ข้างในจ้ะ
แล้วไปขายอยู่ข้างใน
ก็ขายพวกออนไลน์ไง
โอ้ขายออนไลน์
อ๋อ
แต่ว่าเราก็เดินไปสั่งได้เมื่อ
นึกว่า
อ๋อ
นึกว่าใช้
วานก็ลองสั่งเขามากินดูอร่อยดีเหมือนกันยำ
เออ เออเออเออจะได้
ใช้หน้าร้านเนาะตั้งตรงนี้
จะได้
เนาะนั่นน่ะ
ให้แกตั้ง
หากิน
ตั้งหน้าร้าน
อ๋อเขา ไม่ต้อง ตั้งหน้าร้านไงเขาอยู่ข้างใน
ครับ
เขาเสียสร้างค่าสร้าง
เก้าสองสองมาดิ
อืม
โอ้สวยได้ละวันทัน วันทันเอารางวัลที่สองอาจารย์ห้องโน้นน่ะรางวัลที่หนึ่ง
เอาไปเลย
<laughs> ลงมาทันเอารางวัลที่สองพอ
เฮ้ย อย่างน้อยวันที่สองเราก็ได้หลายแล้ว แล้วอาจารย์ให้อีกสองแสน
ก็พอแล้วเนาะ
อืม อืม
วันที่หนึ่งก็ให้แกไปแล้วเหรอ
เออ
เออ
ซื้อเลยสี่สี่อายุผม
นี่เลยสี่สี่
โอ้โห
โอ้โหเอาดิ
เอ็นบอกวันนั้นเก้าเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหละรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
กี่ไม่
สี่สี่แล้วแทน
กี่ใบน่ะ
สองใบ
สองใบ
เหรอ
อุ้ยตองสี่
เออเอ้า นี่เนี่ย
เอาไหม
พูดเร็วอ่ะ
สี่สิบสี่เหรอแกน่ะ
อ้าวเกิดสองสองเกิดสองสองอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อ้าวหน้ายังสิบห้าสิบหกเอ้ผมเลยเนาะ
ก็ผมเพิ่งสามห้าเอง
เนาะโอ้เดี๋ยวครับสามสิบห้า
เนี่ยเพิ่งอายุสามห้า
อื
โอ้ย
ม
ไอ้ที่เห็นสีขาวๆที่ผมเนี่ยทา
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ทาไม่ทาสีที่บ้านแล้วสีมันตกใส่ล้างออกไม่หมด
อืม
เรา
โอ้ยมีแต่คนหนุ่มๆแต่เนี่ยเนาะ
อืม
อายุกลับกันเลยมั้ง
สี่
มีมีมีพยักหน้า
อาจารย์ ลูกเมียไปอยู่นี่เป็นไปทัวร์เนาะ
อืม
โอ้ยได้ซื้อหวยตอง
เออ
ตองท้ายหมดเลย
นี่นะมันเดือนหน้ามันเป็นตองมาเลยอะ สี่สิบสี่
สี่สี่จริงเหรอฮะ
อ้าวเกิดสองสองกันไล่ไปไหม
สี่สี่เหรอวะ
สองสองปีนี้ปีนี้อะไรหกห้า
หกห้า อายุน้อยแท้
ฮะ
อายุคือน้อยแท้
โอ้โห
สี่สี่อ่ะ
<laughs> อยู่หน่อยเหลือหน่อย
ปากหวานนะไหมคะเนาะ
บออายุน้อยอีหลีเนี่ยลองลองทายนี่ดูว่าอายุเท่าไหร่ให้ถ่าย
มองสิเสียเงิน
ห้าสิบ
ซื้อเลขทึกเลยน่ะ
นะดา ห้าสิบยังสาวอยู่
มองสิถือเลขตัวนี้
เออ
เออ
คือถ่ายทึก เดาดูใบหน้าสิเลยจังไหน
อ่าอ่าจะถูกกังวดเนี่ยเนาะ
โอ้
อ่าคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เฮงๆนะครับ
เดาทึกเป๊ะเลยวะ เอาเดี๋ยว